สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itim Natt นะคะ ทริปนี้นะคะเราไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และที่ที่แรกนะคะที่เราจะไปกันนะคะ ก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ เราจะขึ้นทางภูทับเบิกนะคะ แล้วก็ขึ้นสูงไปจนถึงยอดของภูทับเบิกเลยนะคะ แล้วก็จะมีด่านตรวจด้านหน้านะคะ แล้วเราก็จ่ายค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วก็เข้าไปในอุทยานเลยค่ะ
สำหรับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ไอติมเคยมาแล้วนะคะ เมื่อหลายปีมาก คือแบบนานมากๆจนจำไม่ได้
บอกสุดๆ คนนะจ๊ะ ว่าที่ทำประกาศเด่นกันค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังกางเต็นท์นะคะ เราใช้เต็นท์ตัวเดิมนะคะ ก็คือสนามเดินป่าลากูน่า EX ค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารมื้อแรกของเรานะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ แล้วก็ plan ต่อไปนะคะ เราคิดว่าจะไปกันที่ลานหินปุ่มค่ะ แล้วก็ผาชูธงค่ะ เราเดินทางจากโคราชนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณตี 3นะคะ มาถึงที่นี่ก็เกือบเกือบเที่ยงนะคะ ถ้าแบบทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ประมาณ 6 ชั่วโมง
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปที่ลานหินปุ่มแล้วก็ผาชูธงนะคะ คืออาจจะดูแปลกหน่อยนะคะ กล้องเพราะว่าติมใช้กล้องพ่อถ่ายนะคะ หมายถึงว่าโทรศัพท์พ่อถ่าย นี่ ถือร่มมาด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตก คือแจ็คพอตมาก เพราะฝนตกนะคะ ไปกันต่อ
ทุกคนได้ยินสิ่งที่พ่อติมบอกแม่นบ่ค่ะ ก็คือมีทากค่ะ แล้วก็คือแบบจากย่างป่าปกติก็คือย่านตลอดเวลาเลยย่านทากมาไต่กับขา ถ้าถามว่าระหว่างฝนกับทาก อันใดย้านกว่ากัน ทากค่ะ แต่ว่า but lastly นะคะ เราก็ manage มาถึงที่ลานหินปุ่มค่ะ โดยที่ติมไม่โดนกัดเลยนะคะ แต่ว่าแม่ติมโดนไปนะคะ
ยังไหว เราต้องไปที่ผาชูธงให้ได้ เราเพิ่งผ่านผา เอ้ยลานหินปุ่มมานะคะ เหมือนกัน ตอนติมย่างติมรู้สึกมันปวดข้อเท้า ว้าว อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอเค เจอกันด้านบน
และในที่สุดเราก็มาถึงกันที่ผาชูธงนะคะ ใช้เวลาเดินไม่นานมากนะคะ จากลานหินปุ่มนะคะ แต่ว่าทางมันไม่ได้ยากมากนะ มันก็แบบเราแบบคนธรรมดาเนี่ยเดินได้
อีกรอบ
Morning ค่ะ Day 2
อร่อยไหมคะ
Morning.
เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บเต็นท์ ไปไปรษณีย์เขาค้อกันต่อนะครับ แต่ก่อนไปเดี๋ยวไปแวะ โรงเรียนการทหารแป๊บหนึ่ง
เด้อ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ บิ๊กซี ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
จะไป ไปรษณีย์เขาค้อไปดูที่กางเต็นท์ก่อนว่าเต็มไม่เต็ม นะ
ใช่ ขอตอนนี้เราภาวนาว่า ขอให้มันไม่เต็มนะคะ
ถ้าเต็มก็ว่ากันอีกเรื่อง
อืม ไปกันดีอะ เออมีสไลเดอร์ด้วยว่ะทุกคน
ไปตัวอย่างอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนอัปเดตนะคะ ก็คือเราไม่ได้นอนที่ไปรษณีย์เขาค้อแล้วนะ เพราะว่าที่มันแพงมากคือหนึ่งล็อกเนี่ยไอจีมองให้ดูนะ หนึ่งล็อกประมาณนี้600ก็ แพงอยู่นะ คือติมไม่ได้มาอยู่นี่ประมาณน่าจะหลายปีแล้วแหละแต่คือแบบ แพงเกินนะคะ เราก็เลยจะย้ายที่นะคะ ไปที่คิดว่าจะไปที่ ทุ่งแสลงหลวงนะคะ ที่ที่เราเคยไปมาก่อนเนาะ แต่ก่อนอะติมมานอนตรงนี้ใช่ปะคือมันคิดเป็นค่าหัวนะคะ หัวละน่าจะประมาณ50 บาท ไม่แพงมาก แต่เดี๋ยวนี้แพงแพง มันไม่มีที่แบบลอยสมอเลยทุกคนน่าจะไม่ค่อยมีใครมา โอเคค่ะ ไปเจอกันที่นู่น
วันนี้เรามาทำกะเพรากินกันนะครับ กะเพราแคมปิ้ง ฝีมือใครเอ่ย
Item เชฟ item
เชฟไอเต็ม
Yeah.
โออิชิ
It's gonna be delicious, of course.
จ๋าหนูทอดไข่ดาวให้กิน
Dad.
ก่อนกลับโคราชนะคะ แล้วก็มาแวะที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะ และนี่เราก็มาปั๊มตราอุทยานด้วย
มองมองมอง